สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจันจิราชาติภูทรค่ะ โตขึ้นก็อยากจะเป็นนักร้องค่ะ เพราะว่าถ้าเราร้องเพลงแล้วมีความสุข เราก็อยากจะร้องเพลงให้คนอื่นได้มีความสุขมั่งค่ะ ขอบคุณค่ะพรค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงดาวเรืองดาวโรยนะคะ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อเขาเฟืองเรืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเออเออเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรือง ชักเรื่องเรืองรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองแพลวพราวคำยานย่อเอออกันเกลียวกล่าวเออเออเออเอยด้วยข้าสาววิไล พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจา ข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรือง หรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มเซลมา เออเออเออเอยเรียกอีมาดาวโรย
ผมชื่อเด็กชายราชันพานิช ผมฝันว่าอยากจะเป็นครูเพราะจะได้สอนรุ่นน้องๆให้มีความรู้
ผมชื่อเด็กชายภานุเดช สุขงาม ความฝันของผมอยากเป็นนักตะกร้อ
ผมชื่อเด็กชายเกรียงไกรครับเด็กหญิงไกรสมบัติ สมัยครับ ความฝันผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ เพราะเห็นพี่เขาเล่นกันแล้วผมอยากเล่นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูนาถคุดเคน ความฝันอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ เพราะจะได้สร้างสิ่งดีๆ และเผยแพร่ให้คนอื่นครับ
ผมเด็กชายชินทรวงศ์กำภูครับ ความฝันอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสัญญาดารินลำ ความฝันของผมอยากเป็นนักตะกร้อ เพราะฐานะที่บ้านยากจนครับ
ผมชื่อเด็กชายนันฟ้าเข็มจรูนครับ ความฝันผมอยากเป็นนักกีฬาครับ เพื่อสร้างเสียงให้โรงเรียนแล้วก็ประเทศครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพานุพงศ์สว่างเมฆครับ ผมอยากเป็นช่างซ่อมรถครับ เพราะที่บ้านไม่ค่อยมีร้านซ่อมรถเยอะเท่าไหร่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณรงค์ศักดิ์เขียวหวานผมอยากเป็นทหารครับเพราะว่าทหารช่วยประเทศชาติได้
เด็กหญิงวิยดาอ่อนสลวยอยากเป็นทหารค่ะ เพราะจะได้ช่วยประชาชนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทราการจันทร์สงเคราะห์ อาชีพที่หนูอยากเป็นคือหมอจะได้ช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่
เด็กหญิงศิรินาถรามสูงเนินความฝันของหนูคือ อยากเป็นพยาบาลเพราะจะได้ช่วยรักษาผู้อื่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาริตาจันสมุทร ความฝันของหนูคือการได้เป็นทหาร เพราะว่าจะได้รับใช้ประเทศชาติและ คนในประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลาวันคงกระพันธ์ความฝันที่หนูอยากเป็นศาสตราจารย์ จะได้ทดลองสิ่งต่างๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาริยาผู้เปี่ยม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านกม7 สิ่งที่ฉันอยากเป็นคือหมอ เพราะจะได้ช่วยรักษาผู้อื่น อยากให้ผู้อื่นมีความสุข แม้ผู้อื่นยากจะยากจน และอยากให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอวัสยา ความฝันคืออยากเป็นครู เพราะว่าอยากแบ่งความรู้ให้เด็กรุ่นหลังค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงมริกานาคแป้น อยากเป็นหมอค่ะ จะได้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือพ่อแม่ไม่สบาย หรือว่าช่วยเหลือ ตามชายแดนภาคใต้ผู้ที่ยากจนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนวรรณชื่นจิต ความฝันอยากเป็นตำรวจจะได้ช่วยเหลือประชาชน ขอบคุณค่ะ
ให้เป็นอย่างที่ฝัน
ทีนี้ก็จะทำความฝันที่ฝัน ความฝันที่ผมอยากจะเป็นคือช่างซ่อมรถจะได้ช่วยเหลือคนที่บ้านแล้วก็ช่วยเหลือคนที่รถพังครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภชัยอ่อนสลวยครับ ความใฝ่ฝันของผมอยากเป็นนักตะกร้อครับ เพราะว่า ผมถนัดและชอบเล่นมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพนมกรผาธรรม อาชีพอยากเป็นทำงานบริษัทโตโยต้าเพื่อจะได้นำเงินมาให้พ่อแม่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธิติกรลาภาครับ ผมอยากเป็นทหารครับ เพื่อปกป้องแผ่นดินครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวสันต์สันติธรรมโชติครับ ความฝันผมอยากเป็น นักฟุตบอลครับ เพราะว่าชอบเล่นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอายเลศสุวรรณวงศ์ ความฝันของผมคืออยากเป็นนักฟุตบอล เพราะจะได้สร้างชื่อเสียงให้ชาติครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัจฉริยะคะเลรำ ผมอยากเป็นทหารครับ ได้กอบกู้เอกราช
ชื่อเด็กชายวิรุธเขาแก้ว ความฝันอยากเป็นทหาร ช่วยสังคมและช่วยเหลือประชาชน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ร่มโพ ความฝันของผมก็คือผมอยากเป็นหมอครับ เพราะว่าการเป็นหมอจะได้รักษา ผู้ป่วย ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีความสุข
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุวัฒน์คำพร ความฝันของผมคืออยากเป็นช่างครับ เงินเดือนดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาริชาเครือบุญ ความฝันที่หนูอยากเป็นคืออยากเป็นครูค่ะ เพื่อจะได้ สอนเด็กที่ไม่มีความรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนลินทร์ยงเจริญชัยสิทธิ์ ความฝันของหนูคืออยากเป็นครูสอนวิชาคณิต เพราะหนูชอบเรียนวิชาคณิตค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาวณีเจริญสิริ หนูอยากเป็นตำรวจ เพราะจะได้ช่วยปกป้องคนดีแล้วก็ประชาชนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญชนกสุมาจาก ความฝันของหนูก็คืออยากเป็นหมอค่ะ เพราะว่าอยากช่วยคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรนงค์สงจันทร์ค่ะ ความฝันของหนูอยากเป็นตำรวจ เพราะจะได้ช่วยเหลือประชาชนที่ตกทุกข์ยากลำบากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลณัฐลากลาง ความฝันของหนูอยากเป็นหมอค่ะ เพราะได้ช่วยเหลือประชาชน ได้ช่วยเหลือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจดกใจโอ๊ตความฝันที่หนูก็คือ หนูอยากเป็นตำรวจจะได้ช่วยเหลือประชาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิรภาจิตแย้มนะคะ ความฝันของฉันคืออยากเป็นทหารเรือค่ะ เพื่อจะได้ช่วยประชาชนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวราคณาคีรีวานความฝันของหนูคืออยากเป็นพยาบาลจะได้ช่วย ผู้ที่บาดเจ็บและได้หาเงินเดือน เลี้ยงพ่อแม่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธินกรคำตีครับ ความฝันของผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ เพราะจะได้ให้คนรุ่นหลัง มีกีฬา เล่นและ ให้คนรุ่นหลังห่างไกลจากยาเสพติดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปองพลล้นไพลิน ความฝันผมอยากเป็นนักตะกร้อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพระพลนิยมชนครับ ความฝันอยากเป็นนักปิงปองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิธิพงศ์ของจันทร์ ความฝันของผมคือ นักมวยครับ จะได้มีเงินให้พ่อแม่ใช้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดำรงศักดิ์มา ความฝันของผมก็คืออยากเป็นตำรวจ จะได้ปราบปรามเหล่าร้ายครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวาอาทิตย์คำดี ผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ เพราะรักและ ชื่นชอบ กีฬานี้ที่สุดครับ
ชื่อเด็กชายเทพโรช่วยงานครับ ความฝันของผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ จะได้มีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนและประเทศครับ
ผมชื่อเด็กชายภูวดลเดินภัยครับความฝันของผมอยากเป็นนักฟุตซอลครับ เพราะเจ้าสาวชอบครับ
ชื่อเด็กหญิงรัตนาพรสังฆพันธ์ อยากเป็นคุณครูเพราะจะได้หาเงินให้พ่อแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสรยายิ้มแย้ม หนูอยากเป็นครูเพราะจะทำให้ เด็กมีความรู้มากขึ้นและได้สืบต่อกันมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษยาเข็มจรูน ฝันอยากจะเป็นหมอเพราะจะได้ช่วยผู้ที่อ่อนแอแล้วจะได้มีเงินไปให้พ่อกับแม่ใช้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรนาคนวล สิ่งที่หนูใฝ่ฝันคืออยากเป็นคุณครู เพราะจะได้สอนให้คนรุ่นหลังได้มีความรู้สืบทอดต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรมนโชติช่วงค่ะ ความฝันของหนูอยากเป็นทหารค่ะ เพราะจะได้ช่วยให้ประเทศชาติและประชาชนมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนัชยาครูส่ง
ความฝันอยากเป็นสัตวแพทย์ เพราะจะได้รักษาสัตว์ ที่ ป่วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนพพรเพชรน้อย ความฝันนะคะ อยากเป็นคุณครู เพราะคุณครูเราจะได้ ให้ความรู้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราค่ะ ให้เขามีความรู้และก้าวต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสรารัตน์ชัยวัฒน์ ความฝันของดิฉันคืออยากเป็นนักเขียนค่ะ อยากเขียนในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้แก่ผู้คนได้อ่านค่ะ และ สิ่งที่ฉันอยากทำหลาย ๆ อย่าง มีจุดเริ่มต้นมาจากการอ่านค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสอนรามชมศรีความฝัน ผมอยากจะเป็นทหาร เพื่อจะช่วยจับโจรและผู้ร้ายครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกฤษดาห้วยมนครับเพราะผมจะเป็นนักปิงปองครับเพราะผมชอบเล่นครับ
ผมชื่อเด็กชายอานนท์ม่วงปานีครับ ผมอยากเป็นนักปิงปองครับเพราะชอบเล่นมากเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศกรปลื้มทองครับ อยากเป็นนักแข่งรถครับเพราะผมชอบความเร็วครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิสุโธครับ ความใฝ่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอลครับ เพื่อสอนให้น้องๆเด็กรุ่นหลังได้รู้จักการเล่นบอลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกรนิยมชนครับ ความใฝ่ฝันผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับ เพราะเป็นกีฬาที่ผมถนัดมากครับ
ผมชื่อเด็กชายวรวุฒิดวงวิไลศิลป์ความฝันของผมอยากเป็นนักตะกร้อ จะได้ไปเล่นสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน แถมเป็นกีฬาต้านยาเสพติด ที่สำคัญผมก็อยากจะชวนน้องๆทุกคนให้เล่นกีฬาต้านยาเสพติดครับ
ผมชื่อเด็กชายอลงกรณ์สุขหา อาชีพของผมอยากเป็น ช่างอุตสาหกรรมการผลิตครับ เพราะได้ผลิตอุปกรณ์ไว้ใช้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายภาคภูมิศรีสะอาด ฝันอยากเป็นช่างยนต์ครับ เพราะว่าช่างยนต์เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมครับ
สวัสดีค่ะ ความฝันของหนูอยากเป็นครูค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้มีความรู้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาดาเข็มเฉลิม มีความฝันจะเป็นคุณครู เพราะว่าจะ ได้ช่วยเด็ก รุ่นหลังได้ มีความรู้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโสภินภานุ่นยวง ความฝันที่หนูอยากเป็นนะคะ คืออยากเป็นครูค่ะ เพื่อจะได้นำความรู้มาให้เด็กที่ด้อยโอกาสได้รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาสนาโรพลิน ความฝันที่หนูอยากเป็นคือครูเพราะจะได้เผยแพร่ความรู้ให้เด็กรุ่นหลังและอนาคตค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชราพร ความฝันของหนูอยากเป็นทหาร เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอภัสราจันทร์สมเคราะห์นะคะ อาชีพที่ดิฉันใฝ่ฝันก็คือ นักบัญชีค่ะ เหตุผลที่อยากเป็นก็คือจะนำเงินรายเดือนที่ได้มาจากการทำงานนะคะ ไปช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสายฝนดวงวิไลศิลป์ อาชีพที่ดิฉันใฝ่ฝันก็คืออยากเป็นตำรวจค่ะ เพราะเหตุใด ดิฉันจะ รับใช้ประชาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเพียงดาวแจ่มใส ความฝันอยากจะเป็นวิศวกร เพราะว่าเป็นคนชอบวาดรูปค่ะ
เด็กหญิงกมลเนตรชมโพค่ะ ความฝันคืออยากเป็นตำรวจค่ะ เพราะจะได้รับใช้ประชาชนค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงจินดารัตน์สิงห์รักค่ะ ความฝันอยากเป็นคุณครูค่ะ เพราะจะได้สอนเด็กๆรุ่น